ก่อนที่สามีภรรยาจะไปถึงจุดของคำว่าหย่าต้องคิดใคร่ครวญให้มากๆคนที่จะหนักหนาสาหัสมากๆก็คือลูกลูกจะอยู่กันยังไงจะบริหารชีวิตของลูกกันอย่างไรลูกใครจะดูแลแล้วเราเองผู้หญิงอ่ะที่จะออกจากบ้านสามีแล้วเนี่ยมีที่ไปหรือยังอะไรต่างๆเหล่านี้ก่อนจะหย่าเนี่ยมันต้องมีใคร่ครวญให้มากๆ อะไรแหละที่เป็นสิ่งหนึ่งที่อนุญาตตามหลักการของอิสลามที่จะให้มีการหย่าไอ้คำว่าถึงขั้นหย่ากันเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไปสู่จุดหนึ่งแล้วศาสนาอนุญาตให้มีการหย่าแต่ถ้าคุณจะอดทนได้ไม่มีปัญหาแต่มันก็จะลำบากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงที่จะอยู่บนความอดทนแต่ถ้าไม่ทนศาสนาก็มีทางออกว่าในเรื่องของการหย่าร้างสามารถที่จะเกิดขึ้นได้แต่ว่าการหย่าร้างเนี่ยนะมันก็จะเป็นเรื่องของความหดหู่ผู้หญิงก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบมากกว่าเจ็บปวดมากกว่าด้วยความเป็นเพศสตรีเนี่ยเมื่อผ่านการมีสามีมาแล้วผ่านการมีลูกมาแล้วเนี่ยแล้วจะไปแต่งงานใหม่เนี่ยมันก็ยากพอสมควรส่วนผู้ชายนี่ก็จะไม่ยากเหมือนกับผู้หญิงเพราะฉะนั้นคิดให้ดีคิดใคร่ครวญดูให้ดีศาสนาอนุญาตให้มีการหย่าแล้วก็การหย่าเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้แค่สองครั้งที่มีสิทธิ์คืนดีกันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ดีครอบครัวบางครอบครัวก็ดำเนินตลอดรอดฝั่งจนกระทั่งถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรอยู่กันไปจนแก่ชราแล้วก็ตายจากกันไปบางครอบครัวไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้เนี่ยคือถ้าอยู่กันไปมันก็จะทุกข์จะร้อนจะอันตรายจะลำบากจะเจ็บปวดศาสนาก็มีทางออกว่าให้มีการหย่ากันได้ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้อัตตะลากุมรอตานการหย่าเนี่ยนะมีสองครั้งฟะอิมซากุนบิมารูฟินเอาตัสรีฮุนบิอิห์ซานและให้มีการยับยั้งไว้โดยชอบธรรมก็คือถ้าจะหย่านะใครควรดูให้ดีแล้วก็ให้อยู่กันโดยดีเอาตัสรีฮุนบิอิห์ซานินหรือไม่ก็ปล่อยไปพร้อมกับการทำความดีถ้าจะอยู่กันต่อหลังจากหย่าสองครั้งแล้วนี่นะคุณก็อยู่อยู่กันด้วยดีแต่ถ้าจะจากกันก็ต้องจากกันด้วยดีอายะนี้ผมตั้งใจเอามาพูดเพื่อที่จะตอกย้ำว่าถึงขั้นหย่ากันเนี่ยจะต้องเอาอายะนี้เนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานถ้าจะอยู่แน่นอนอย่างยิ่งมันก็ต้องอยู่ด้วยกันด้วยดีนะถ้าอยู่กันไม่ดีเดี๋ยวมันก็ต้องหย่าอีกใช่ไหมอันนี้ถ้าหย่ากันไปแล้วเนี่ยให้ปฏิบัติดีต่อกันมันจะมีสักกี่คู่ที่คู่สามีภรรยาหย่ากันแล้วเนี่ยจะดีต่อกันยากเผลอๆตระกูลสองตระกูลเลยนะบางครั้งนะสองตระกูลอาจจะเป็นศัตรูกันไปตลอดเลยก็ได้นั่นคือเป็นเรื่องที่ใหญ่มากศาสนาจึงกำชับว่าเอาตัสรีฮุนบิอิห์ซานมันก็จะต้องตอกย้ำว่าถ้าจะหย่าหย่าด้วยดีแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ศาสนาอนุญาตให้มีการหย่าร้างได้นะครับ